สวัสดีค่ะ เรียนพลตำรวจโทไตรรงค์ผิวพรรณผู้บัญชาการตำรวจสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยีพลตำรวจตรีศิริวัฒน์ดีพอผู้บังคับการตำรวจสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยี1พลตำรวจตรีชัดปันธการคล้ายคลึงผู้บังคับการตำรวจสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยี3ผู้บังคับบัญชาแขกท่านผู้มีเกียรติและพี่ๆสื่อมวลชนทุกท่านค่ะ ในนามตัวแทนสำนักงานตำรวจแห่งชาติโดยกองบัญชาการตำรวจสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยีหรือตำรวจไซเบอร์ได้จัดการแถลงผลการปฏิบัติกรณี ตำรวจไซเบอร์จับเพิ่มผู้ต้องหาเครือข่ายเจ้าแม่เว็บพนัน Betflix รวมจับแล้ว 24 รายจากทั้งหมด 33 เร่งติดตามอีก 9 รายที่เหลือซึ่งเป็นผลการปฏิบัติของบก.สท.1 และบก.สท.3 ค่ะ นอกจากนี้นะคะวันนี้ยังจะมีการแถลงผลการจับกุมบุหรี่ไฟฟ้าผ่านระบบซูมจากสถานที่เกิดเหตุแบบเรียลไทม์โดยบก.สท.5 ค่ะ ในโอกาสต่อไปขอเรียนเชิญ
ที่เคยถูกจับกุมดำเนินคดีเมื่อปี 66 นะครับ แล้วก็มีพฤติการที่อุกอาจนะครับตลอดจนข้อมูลที่ได้จากการขยายผลนะครับ ก็พบข้อมูลที่น่าสนใจที่จะนำไปสู่การออกหมายจับเพิ่มเติมอีกหลายรายนะครับ ในส่วนรายละเอียดในการปฏิบัตินะครับ ในเรื่องนี้นะครับ ผมจะขออนุญาตให้ท่านพลตำรวจตรีสิริวัฒน์ดีพอ ท่านผู้บังคับการตำรวจ ไซเบอร์1นะครับ ได้ชี้แจงให้กับพี่น้องสื่อมวลชนทราบนะครับ แล้วก็ถ้ามีอะไรที่จะเสริมในการจับกุมนะครับ ก็จะขอให้ทางท่าน พลตำรวจตรีชัดปัญการคล้ายคลึง ผู้บังคับการตำรวจไซเบอร์3นะครับ ได้เสริมนะครับ หลังจากนั้นก็จะนำไปสู่การแถลงผล ในการปราบปราม บุหรี่ไฟฟ้าตามนโยบายเน้นหนักของ ท่านนายกรัฐมนตรีและผบ.ตร.นะครับ ในวันนี้นะครับ เราก็มีการปราบปรามทุกวันนะครับ จากการที่ทางรัฐบาลได้มีการปราบปรามอย่างจริงจังทำให้ผู้ขายบุหรี่ไฟฟ้านะครับ มีการลักลอบจำหน่ายในระบบออนไลน์แทนนะครับ มีการปิดหน้าร้าน หลบหนีแต่ยังมีการแอบขายออนไลน์ เราก็ติดตามจับกุมนะครับ อย่างต่อเนื่อง แล้วก็สุดท้ายผมก็จะประชาสัมพันธ์เตือนเว็บไซต์อันตราย ที่เราพบว่ามีการหลอกลวงพี่น้องประชาชน เราเสนอปิดกั้นไปทุกช่องทางแล้ว แต่ก็ยัง ไม่ถูก take down นะครับยัง activate ยังเปิดให้บริการอยู่ นะครับก็จะเตือนภัยให้กับพี่น้องประชาชนครับเรียนเชิญท่านผู้การอ้อครับ
ครับเรียนท่านผู้จัดการสทครับ พี่น้องสื่อมวลชนทุกท่านนะครับ ตามที่เราได้เปิดปฏิบัติการนะครับเมื่อวันที่ 4 มีนาซึ่งเป็นการสนธิกำลังระหว่างบก.สท.1 และบก.สท.3 นะครับภายใต้การกำกับนะครับของกองบัญชาการตำรวจไซเบอร์นะครับเราได้ ดำเนินการนะครับวันนั้นมีการสืบสวนสอบสวนแล้วก็ออกหมายจับไปแล้ว33รายณวันที่ 4 เนี่ยเราจับกุมไปได้10รายนะครับตามที่ได้แถลงข่าวไปแล้ว10รายเนี่ยเป็นผู้บริหารเว็บไซต์ พนัน Betflix นะครับจำนวน7ราย นะครับ หลังจากนั้นเนี่ยเพียงไม่กี่วันนะครับเรามีการจับกุมเพิ่มได้อีก14รายนะครับ14รายเนี่ย13รายเนี่ยเป็นบัญชีม้านะครับแต่ที่น่าสนใจเนี่ยมีบุคคลอยู่1คน นะครับชื่อนางบาลาลีนะครับเราได้ตรวจสอบเพราะว่าบุคคลรายนี้เนี่ย เป็นการกระทำผิดซ้ำซากนะครับไม่หลาบจำ ทำหน้าที่ ชักชวนผู้อื่นให้มาเปิดบัญชีม้า นะครับโดยเฉพาะในเขตพื้นที่ภาคอีสานนะครับมีการชักชวนผู้อื่น นะครับโดย ซื้อนะครับบัญชีในราคา 2,500 บาทนะครับ ท่านเห็นหรือยังครับผลกระทบจากการได้เงิน 2,500 บาทมีอะไรบ้าง อย่างแรกเลยเนี่ยนะครับผู้ที่ขายนะครับ ผิดตามพระราชกำหนดมาตรการป้องกันปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยี 2566 อัตราโทษจำคุกไม่เกิน3ปีปรับไม่เกิน 300,000 อันนี้ข้อหาที่1จากนั้นเนี่ย คนร้ายนำไปใช้ในการ ชักชวนให้เล่นการพนันผิดตามพรบพนันอีกนะครับพรบการพนันอัตราโทษต่อ1กรรมนะครับจำคุกไม่เกิน1ปีปรับไม่เกิน 2,000 บาทกี่กรรมก็ว่ากันไป นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยฝากพี่น้องประชาชนด้วยนะครับส่วนใหญ่ในเคสเนี่ยไป โฆษณาชักชวนวินมอเตอร์ไซค์ นะครับขี่วินมอเตอร์ไซค์ดีๆนะครับก็ต้องมารับโทษนะครับถูกออกหมายจับต้องมาสู้คดีคุ้มค่าหรือไม่นะครับในส่วน นางปาลาลีเนี่ยที่ไปชักชวนคนอื่นเขาเนี่ยนะครับ ก็มีความผิดตามพระราชกำหนดและการป้องกันปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยีเช่นกันในมาตรา 10นะครับจำคุกตั้งแต่2ปีถึง5ปี ปรับตั้งแต่ 200,000 ถึง 500,000 บาทนะครับและนี่เป็นการทำซ้ำในพฤติกรรมแบบเดิมๆแสดงว่าไม่เกรงกลัวกฎหมายเลยนะครับตรงนี้ในพนักงานสอบสวนเนี่ยก็จะมีความเห็นในสำนวนการสอบสวนนะครับไปยังพนักงานอัยการต่อไปครับ
ครับ ขอบคุณครับพี่แจ้มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับประเด็นนี้
ครับก็เมื่อกี้เรียนท่านผู้จัดการนะครับแล้วก็สื่อมวลชนทุกท่านนะครับเมื่อกี้ท่านผู้การอ้อสท1ครับได้กล่าวแล้วนะครับงั้นจะเห็นได้ว่าเรากัดไม่ปล่อยโดยเฉพาะเรื่องเว็บพนันเนี่ยนะครับแล้วก็เป็นการบ้านต้อง งวดตลอดนะครับท่านผู้การประชุมกันทุกวันหยุดนะครับดังนั้นจะเห็นได้ว่าที่อุดรเนี่ยเรามีเพิ่มเติมนะครับจากเมื่อวานนะเมื่อวานเราจับอุดรไปเพิ่มเติมเคสเนี้ย4รายเลยอีก2นะครับแล้วก็พระประแดงอีกนะครับอีก1ดังนั้นเนี่ยยังมีส่วนที่เหลือก็ต้องไล่ล่ากันไปเพราะมันมีความผิดหลายมาตรานะครับอย่างที่พี่อ้อบอกนะครับมันทั้งหลายมาตราหลายกรรมไม่ว่าจะเป็นพรบเรื่องการพนันนะครับมาตรา 12 พรบเรื่องฟอกเงินเนี่ยนะครับเรื่องพอมีเรื่องเว็บพนันเนี่ยจะมีเรื่องฟอกเงินตามมาตรา 5 มาตรา 9 และมาตรา 10 สมคบตั้งแต่2คนขึ้นไปและเกี่ยวกับเรื่องพรก อีกนะครับในมาตรา 9 และมาตรา 10 ที่พี่อ้อกล่าวไว้แล้ว
ไม่รู้ใหญ่หรือเปล่า
งั้นของทางอีสานนะครับเดี๋ยวเราลุยต่อนะครับใน
ถ้าใหญ่เที่ยว
20 จังหวัดอีสานนโยบายท่านผู้การกัดไม่ปล่อยดังนั้นแล้วไม่ว่าจะเป็นเว็บใดหรือเว็บนี้และทำซ้ำซากนะครับพวกทำซ้ำซากเอาให้หนักนะมีหมายแล้วเคยโดนแล้วเคยโดนจับยังเอาอีกอย่างนั้นเนี่ยนโยบายของทางกองบัญชาการเนี่ยเต็มที่ครับของโอ๊ตอะไรเพิ่มไหม
ครับ ต่อไปขออนุญาตให้ทาง บุหรี่ไฟฟ้าพร้อมนะครับ เชิญเข้าไลฟ์เลยครับ ครับ
พร้อมครับชัด
ครับเชิญท่านผู้กำกับออสครับแถลงข่าวกับพี่น้องสื่อมวลชนทางนี้เลยครับ
ครับผมสวัสดีครับผมพันตำรวจเอกสุทธิชัยเทียนโพครับผู้กำกับ3สท5ครับก็วันนี้นะครับ ตามนโยบายของทางท่านนายกรัฐมนตรีและก็ท่านผบ.ตร.นะครับโดยท่านผู้บัญชาการได้เน้นย้ำนะครับ ให้ลงพื้นที่นะครับเพราะปัญหาของบุหรี่ไฟฟ้าตอนนี้ลุกลามไปถึงเยาวชนนะครับซึ่งวันนี้นะครับเราได้นำหมายค้นนะครับของศาลจังหวัดนครปฐมนะครับเข้าค้นที่บ้านเลขที่ 141/20 ตำบลกระทุ่มล้มนะครับก็เข้ามาปั๊บก็จะเจอเลยครับก็ในสิ่งของที่ทางผู้ต้องหานะครับกำลังแพ็คเพื่อจะเตรียมส่งในแต่ละวันนะครับแต่ละรอบวันนี้ก็จะประมาณหลักร้อยกล่องนะครับซึ่งวันนี้ก็กำลังแพ็คอยู่พอดีนะครับ
เริ่ม เดียวต้องแพ็ค ติด
ในขณะที่เรากำลังนะครับ กำลังจะเจอของกลางทั้งหมดกำลังจะตรวจสอบนะครับปรากฏว่า เป็นการส่งของมานะครับก็จะมีนะครับ มีขนส่งนะครับก็นำสินค้าเข้ามาส่งนะครับซึ่งตอนนี้นะครับ ผู้ต้องหาก็ใช้วิธีการนะครับโดยการที่จะหลีกเลี่ยงที่จะสต็อกของนะครับ ไว้นะครับให้มันดูจำนวนน้อยนะครับซึ่งในขณะที่ คิดว่าจะเป็นจำนวนน้อยแล้วนะครับตรงนี้ก็ นะครับ ตรงนี้ก็ยังมีตอนนี้ข้าวของประมาณหลัก
ขีดเพิ่มเติม
สัก 3,000 กว่าชิ้นนะครับ
เข้าใจท่าน
ก็ส่วนหนึ่งเดี๋ยวก็จะมาดูด้านหลังนะครับ <coughs> เดี๋ยวพาไปดูด้านหลังที่เจอของกลางส่วนหนึ่งครับ ในส่วนตรงนี้ก็จะมีพวกอุปกรณ์ต่างๆนะครับที่จะเป็นนะครับพวก ครับ น้ำยามีหลากชนิดนะครับ แล้วก็พวกหัวสูบนะครับพวกที่จะโมนะครับ ในกลุ่มของเด็กแว้นเรือนักศึกษานะครับจะชอบใช้กันนะครับแล้วก็ ตอนนี้นะครับทราบว่า ข้าวของนะครับในส่วนที่เป็นบุหรี่ไฟฟ้าชนิดแบบ 7,000 คำหรือ 9,000 คำนะครับค่อนข้างจะขาดตลาดเนื่องจากทางตำรวจนะครับ ไล่ลุกจับกุมนะครับก็ส่วนใหญ่ตอนนี้ก็จะใช้วิธีการนะครับ สต็อกของน้อยแล้วก็
ไปไหน
นะครับมีตรงไหนเขาก็นะครับเดี๋ยวมาดูนะครับ วิธีการครับ แต่ละวันนะครับเขาจะนะครับจะมีโค้ดซีรีส์ไว้เลยนะครับจากผลิตที่นี่นะครับแพ็คทุกอย่างที่นี่แล้วก็ส่งนะครับเราขยายผลต่อยอดมาจากที่เมื่อวานครับ
ครับ
นครศรีธรรมราชก็เข้าพ้นจุดนั้นนะครับ
ครับ
ก็ ตรงนี้ก็ฝากเตือนภัยนะครับไปถึงเยาวชนนะครับแล้วก็ผู้ปกครองครับบุหรี่ไฟฟ้านะครับรัฐบาลและก็ทางท่านนายกรัฐมนตรีท่านผบ.ตร.และท่านผู้การนะครับมีความห่วงใยไปถึงนะครับ ก็นะครับในส่วนของ พวกผมก็ขอจบรายงานแค่นี้ครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณทีมปฏิบัตินะครับทุกท่านนะครับท่านผู้กำกับออสนะครับแล้วก็ฝากขอบคุณท่านผู้การสุปกรณ์ด้วยนะครับผู้การไซเบอร์5นะครับเมื่อสักครู่
พบกับทาง
ตัดไปแล้วผมจะสั่งการเขาหน่อย เมื่อสักครู่นะฮะที่ ท่านผู้กำกับออสเอามาให้ทางพี่น้องชุมชนเห็นว่า รับกำลังจับกุมเนี่ยมีคนส่งของมาพอดีเลย ช่วยขยายผลไปด้วยนะครับว่าส่งมาจากไหนนะครับอันนี้เป็นการขยายผลจากการจับที่นครศรีธรรมราชเมื่อวาน วันนี้มาจับที่นครปฐมขยายต่อด้วยนะครับว่ากล่องนี้มาจากไหนนะครับก็ขอบคุณครับขอบคุณทีมงานทุกท่านครับ
ครับ
ครับ ครับต่อไปสุดท้ายนะครับขออนุญาตประชาสัมพันธ์เตือนภัย4เว็บอันตรายนะครับเราอัปเดตล่าสุดนะครับมิจฉาชีพใช้กลอุบายชักชวนพูดคุยเชิงชู้สาวนะครับคือหลอกให้รักแล้วลงทุน เทรดหุ้นผ่านเว็บไซต์ปลอม4เว็บไซต์ซึ่งเป็นเว็บไซต์ที่เราพยายามจะ take down นะครับมานานแล้ว take down ลงไม่ได้สักทีนะครับขอประชาสัมพันธ์ซ้ำนะครับเว็บที่1ครับ fxcmax-otc.com ครับเว็บที่2ครับ shoppingpp.com นะครับหน้าตาอย่างนี้นะครับใช้ชื่อเหมือนช้อปปิ้งเลยต่อครับเว็บที่3ครับ socialhealth.com อันนี้หลอกบริจาคนะครับ ต่อไปครับ capitalroche.com นะครับ ครับทั้ง4เว็บนะครับตำรวจไซเบอร์นะครับเราได้มีการดำเนินคดีแล้วนะครับแต่ว่าเว็บไซต์นี้ ผู้ให้บริการที่อยู่ต่างประเทศยังไม่ยอม take down ให้เรา เราได้ทำหนังสือเตือนซ้ำไปอีกครั้งหนึ่งนะครับเตือนซ้ำไปผู้ให้บริการอีกครั้งหนึ่งว่า ตั้งแต่เราแจ้งไปครั้งที่1จนถึงปัจจุบันที่ท่านไม่ปิดให้เนี่ยเราแจ้งไปครั้งที่2เนี่ย พบว่ามีผู้ถูกหลอกลวงเพิ่มขึ้น นะครับแล้วเดี๋ยวผมจะพิจารณาผมจะไปปรึกษากับทีมกฎหมาย นะว่าเราแจ้งซ้ำแล้วเนี่ย จะถือว่าสนับสนุนให้มีการฉ้อโกงประชาชนไหม นะครับไม่ยอมปิดให้สักทีนะครับขอบคุณครับ
ค่ะ ตอนนี้นะคะจะเป็นช่วงตอบคำถามพี่ๆสื่อมวลชนค่ะ เชิญได้เลยค่ะ
ครับ มีอะไรไหมครับ
มีคำถามไหมคะ
น่าเชื่อว่ายังอยู่ในไทยครับ แล้วก็ตอนนี้ทางเจ้าหน้าที่ก็พยายามเร่งรัดในการติดตามจับกุมครับ แล้วก็ การสอบสวนเนี่ยเพราะว่ามี บุคคลอื่นนะครับซึ่งอยู่ในข่าย ร่วมการกระทำความผิดนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยพนักงานสอบสวนกำลังรวบรวมพยานหลักฐานที่จะออกหมายจับเพิ่มครับ ครับก็เรียนตามตรงนะครับว่าเราพบว่ามี บุคคลนะครับที่จะใช้ว่าเป็นผู้ใหญ่ก็ได้นะครับ แต่ตรงนี้อยู่ในการสอบสวนอยู่ครับ
ย้อนกลับไปเว็บพนันนะครับไอ้เบื้องต้นมันใครเป็นเครือข่ายใหญ่หรือว่าพอจะเชื่อมโยงกับ คนสำคัญไหมครับ เว็บพนันล่าสุด
คำว่าเครือข่ายใหญ่นะคืออย่างนี้ครับ มันก็จะไปซ้ำกับ มินนี่ปี 66 ครั้งแรก ซึ่งครั้งเนี้ยส่วนใหญ่เนี่ยผู้บริหารเว็บไซต์รวมถึงตัวคุณมินนี่เนี่ยก็กลับมาทำความผิด
ครับ
ในลักษณะเดิมอีกซ้ำแบบเดิมอีกนะครับ ส่วนความเชื่อมโยงไปถึงผู้ใหญ่ที่ท่านถามเนี่ยนี่อยู่ในการ สืบสวนสอบสวนอยู่ครับ
นั่นก็แสดงว่ากระบวนการเว็บพนันนี้มีเจ้าหน้าที่รัฐอยู่เบื้องหลังด้วยใช่ไหมครับ ถ้าเป็นเครือข่ายเดิม
จริงๆก็อยู่ในการสอบสวนดีกว่าครับ อยู่ในสำนวนขออนุญาตไม่พูดแล้วกันนะครับ อย่างที่ท่านผู้จัดการได้พูดแต่ครั้งแรกแล้วว่า ถ้าเราสืบสวนนะครับ สอบสวนแล้วพบว่ามีพยานหลักฐานไปถึงผู้หนึ่งผู้ใด นะครับ จะเป็นผู้ใหญ่หรือกำนันนะครับ เราก็ต้องดำเนินการตามกฎหมายนะครับ ก็ต้องออกหมายจับต่อไปครับ
ครับ ครับ ตอนนี้ก็มีทั้งในเพจ Facebook นะครับแล้วก็ TikTok นะครับ ซึ่งในส่วนหนึ่งเราทำการปิดกั้นนะครับแล้วก็การสืบสวนจับกลุ่มดำเนินการควบคู่กันไปนะครับ
คือเรื่องบุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยเสริมท่านผู้บัญชาการนี่ฮะตอนนี้เนี่ย on-site เนี่ยร้านค้าที่เปิดเนี่ย ก็ ปิดตัวลงไปแทบจะเกือบหมดแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยจากบนดินก็จะไปสู่บนอากาศนะครับตรงนี้เนี่ยก็เป็นหน้าที่ความรับผิดชอบของทางตำรวจไซเบอร์ซึ่งท่านผู้บัญชาการเนี่ยก็กำชับทุกบก.นะครับให้เร่งรัดนะครับทุกบก.ในสังกัดไซเบอร์ต้องมีผลการปฏิบัตินะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้เราก็จะมาเร่งรัดแล้วก็ เพิ่มความเข้มข้นในการสืบสวนจับกุมบุหรี่ไฟฟ้าในภาคอากาศคือตามขายใน ออนไลน์ครับ
ก็จนกว่าจะหมดนะครับ มีก็จับไปเรื่อยๆครับ ครับ
โอเคนะครับ
ครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับ
ค่ะก็เสร็จสิ้นแล้วนะคะสำหรับการแถลงข่าวในวันนี้นะคะขอบพระคุณพี่ๆสื่อมวลชนทุกท่านนะคะและขอให้เดินทางกลับโดยสวัสดิภาพค่ะ
เอาลงไม่ได้ที่ ลอง เดี๋ยวที่กำลังวันนี้ไปออกหมายจับเคสสำคัญ กำลังลุ้นหมายก็ได้ ก็ ว่าพรุ่งนี้จับถ้าได้หมายแล้วพรุ่งนี้จับได้ก็จับได้ก็วันเสาร์ แต่วันเสาร์ประตูนั้นเข้าประตูหลัง เพราะประตูหน้าเนี่ย ได้
ครับคุณผู้ชมครับเมื่อสักครู่นะครับเป็นการแถลงข่าวนะครับของทาง พลตำรวจโทไตรรงค์ผิวพันธ์นะครับผู้บัญชาการตำรวจไซเบอร์นะครับร่วมกับพลตำรวจตรีศิริวัฒน์ดีพอนะครับผู้บังคับการสท.1นะครับเกี่ยวกับเรื่องของการปฏิบัติการนะครับในการตามล่านะครับผู้ต้องหาตามหมายจับในคดีเว็บพนันที่เป็นเกี่ยวข้องกับเจ้าแม่เว็บพนันหรือก็คือคุณมินนี่นั่นเองนะครับซึ่งมีการจับตัวของคุณมินนี่เนี่ยไปพร้อมกับผู้บริหารที่เกี่ยวข้องกับการทำเว็บไซต์ ไปแล้วกว่า 10 คนในรอบแรกนะครับ ซึ่งในการจับครั้งนี้นะครับมีการจับเพิ่มอีก 14 รายจาก 33 หมายจับ โดยขณะนี้มีผู้ที่ถูกจับกุมไปแล้วคือ 24 รายนะครับ อีก 9 รายเนี่ยอยู่ระหว่างการขยายผลจับกุมนะครับ โดย 14 รายที่จับเพิ่มในครั้งนี้นะครับ 13 รายเนี่ยแบ่งเป็นบัญชีม้านะครับ และยังพบว่าในบัญชีม้าเนี่ยยังพบผู้ที่กระทำความผิดซ้ำซากชักชวนให้เปิดบัญชีม้าในพื้นที่ภาคอีสานด้วยนะครับ ซึ่ง ตัวของ พลตำรวจตรีปัณการ ผู้บังคับการสอท3เนี่ยก็บอกว่ายืนยันว่าเรื่องของการปราบปรามเว็บพนันเนี่ยกัดไม่ปล่อยนะครับและจะลุยต่อในพื้นที่ภาคอีสานกว่า 20 จังหวัดด้วยกันซึ่งขณะนี้ก็ต้องมารอดูเรื่องของการตามหมายจับอีก 9 คนด้วยนะครับโดยทั้งหมดเนี่ยที่ทางเจ้าหน้าที่ได้มีการดำเนินการเนี่ยก็พบว่าเป็นบุคลากรหรือบุคคลเดิมๆนะครับที่ทำความผิดในเรื่องของเว็บพนันมินนี่เมื่อปี 66 นะครับซึ่งก็มีเรื่องของข้อมูลต่างๆที่คุยกับผู้ใหญ่ด้วยแต่ยังไม่เปิดเผยนะครับว่าเป็นใครก็ต้องรอดูการขยายผลต่อไปว่าจะมีความเชื่อมโยงถึงบุคคลที่เคยตกเป็นข่าวหรือไม่นะครับ ขณะที่บุหรี่ไฟฟ้านะครับทางตำรวจเองก็บอกว่าเอาจริงเอาจังในเรื่องการปราบปรามบุหรี่ไฟฟ้าตามนโยบายของทางนางสาวแพทองธารชินวัตรนะครับอดีตนายกขออภัยครับนายกรัฐมนตรีนะครับที่มีการวางมาตรการในการปราบปรามบุหรี่ไฟฟ้านะครับก็จะมีการ ปราบปรามทั้งบนดินและใต้ดินนะครับอย่างบนอากาศเนี่ยหรือในเว็บไซต์ต่างๆเนี่ยก็จะพบว่ามีในแอปพลิเคชันหลายๆเว็บทั้ง Facebook หรือ TikTok เนี่ยที่มีการขายบุหรี่ไฟฟ้านะครับทางตำรวจเองก็จะมีการตรวจสอบแล้วก็ปิดกั้นนะครับรวมถึงดำเนินคดีกับผู้ที่นำบุหรี่ไฟฟ้ามาขายด้วย ไซเบอร์เนี่ยจะมีการประชาสัมพันธ์เกี่ยวกับเรื่องของเว็บไซต์หลอกลวง4เว็บไซต์ด้วยกันที่เราให้คุณผู้ชมดูไปก่อนหน้านี้นะครับเรื่องของเว็บไซต์ที่มีการหลอกให้รักนะครับแล้วก็มีการหลอกให้ลงทุนต่างๆนานานะครับทางตำรวจไซเบอร์เนี่ยก็มีการประชาสัมพันธ์ในเรื่องนี้ด้วยนั่นเองนะครับ นี่ก็เป็นทั้งหมดของวันนี้ที่ทางตำรวจไซเบอร์มีการนำแถลงข่าวเรื่องของการขยายผลจับกุมเพิ่มเติมนะครับเครือข่ายคุณมินนี่นะครับในการกวาดล้างเว็บพนันออนไลน์หรือ เว็บไซต์ ชื่อดังนะครับที่มีการแอบลักลอบกลับมาเปิดอีกครั้งในชื่อของ Betflix นะครับ ซึ่งมีจำนวน 7 เว็บไซต์ด้วยกันที่ตำรวจได้มีการดำเนินการตรวจสอบและจับกุมครับเดี๋ยวหลังจากนี้ต้องรอดูการขยายผลอีก 9 รายที่เหลือนะครับช่วงนี้ขอตัวลาไปก่อนครับขอบคุณผู้ชมที่ตามรับชมครับผมกิติทัศน์วิทยาดิกจร ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ